<coughs> สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะฮะ วันนี้เป็นลายเซ็นผู้รักษาประตูนะครับ อิตาลีนะ F Marchetti นะครับนะ ซึ่งใบนี้นะ ในน่าจะคลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปแล้วนะครับนะอันนั้นเป็นอีกหนึ่งใบนะครับแต่อันนี้นี่คืออีกหนึ่งใบนะ อันนี้สังเกตว่าตรงนี้นะฮะจะลายเซ็นจะตกขอบนิดนึงเนาะนะฮะจะตกขอบนิดนึงนะครับ ด้านหลัง เป็นผ้านะฮะ Match-worn นะฮะเป็นผ้า Match-worn นะใบนี้นะฮะรันทับสองเก้าเก้านะ นะครับการ์ดค่อนข้างที่จะหนานะครับ จะหนาเลยทีเดียวนะฮะอ่าที่เป็นรอยๆนี่เป็นรอย top load เนาะนะครับ โดยสภาพการ์ดนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่นะครับประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะนะครับก็ถือว่าหนึ่งใบนะฮะสวยๆเลยสำหรับลายเซ็นผู้รักษาประตูนะฮะใบนี้นะประตูชาวอิตาลีนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับลายเซ็นนักเตะนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้พบใหม่คลิปหน้าจะเป็นนักเตะคนไหนจะเป็นใครก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ